นี่กระโดดไปไหน
ตัวใหญ่กระโดดอีกตัวหนึ่งครับคู่กัน โดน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 ครับ มันจะไม่โดนครับ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ไปครับสวัสดีครับครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับเบลวิถีคนมอญครับ ครับวันนี้มากับพานเหินครับ ครับวันนี้มาพายเรือยิงกบต่อนะพานเหินเนาะ ครับต่อจาก EP ที่3ครับ วันนี้ ว่าจะพายเลาะ ห้วยตามหมู่บ้านนะครับแต่จะขึ้นไปข้างบนครับเพราะว่าผมยังไม่ได้พายขึ้นไป เห็นกบอีกหลายตัวครับ ครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมครับไปครับ กระโดดเนี่ย
ขวาขวา ขวา ไปไป ไปต่อ เอาไป
อยู่ไหม
ดู
โอเคครับมาแล้วครับตัวแรกครับ มันหมานด้วยครับวันนี้
ยินรอยสองนี่
ตัวแรกเลยครับ ถอยไหม ขาดบาทนะ พันเหิน เข้าช่องใบตาลพอดีเลยครับ ใบลานเนาะ ตัวเครื่องอยู่ครับตัวนี้ ครับใส่สวยๆเลยครับ ตัวแรกครับ แป๊บนึงครับ โชว์พี่โชว์น้องหน่อยพันเถอะ ครับแต้มแรก มันหมานครับ อ่ะ ไปครับเดี๋ยวไปต่อครับ
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป ไม่ไปนี่เรียบร้อย นี่เมาเรือ
เมาเนี่ย
เมาเรือไหนเมา เห็นก้มหน้าแล้ว
กระสอบนั้นจะมีหลายตัวอยู่ครับ แต่มันมองไม่ค่อยเห็นครับ มันอยู่ในป่าคา ฝากพี่ๆน้องครับเข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ไปเนาะ ไปครับเดี๋ยวไปต่อครับข้างหน้า เห็นไหม กระโดดแล้ว อยู่แล้วครับตัวที่สองครับ กบหลายตัวครับกี่นี่มีอยู่3ตัวครับ
ตัวหนึ่งไปแล้ว
ไปยัง
ตัวหนึ่งไปแล้ว
ค่อยๆค่อยๆลอกมา
โดนแล้ว
โดนแล้วเนี่ย ครับ
หายากหน่อยเลย
โดนลากไม้ไผ่เลย
จะรุดไหมเนาะ
นี่ขอแก้วไม่น่ารุดนะผ่านเลย
ฝังดินเนี่ยจะรุดไหม
อ๋อ
ดึงมาฝังดินอยู่เนี่ย
นี่
รุดละ
รู้จัง
รุดละ
โอเคครับ
ควรไม่รุด
ไป ครับตัวรุ่นๆไล่ๆครับตัวที่สอง ไปครับเดี๋ยวไปต่อครับ
ใกล้ๆมัน ใกล้ๆดู มัน
โอ้ผิดครับ
ไปไม่ต้อง
ใจเย็นใจเย็น
ไปพูด
ไกลไปหน่อยครับ
โดนไหมนะโอเค ยิงอย่างเดียว ใหญ่
ยิงยาก
อุ้ย
เฮ้ยโดนเฉยเลย
โดนเนี่ย
โดนเฉยเลยเหิน
อะไรวะ
เอ้า มาจะไปโดนครับ
โอ้ลูกธนู
ฮะ
มันเตลิดไปนู่นดิ
นั่นดิ
ทะลุ
โดนครับโดนครับ มาแล้วตัวสามยิงยากครับว่าจะไม่โดนครับ
โดนเดี๋ยวจะเอาได้ไหม
ไอ้เหี้ย เห็นไหม ลูกชนูจะลุไปนู่น
โอ้ได้เนาะ เอาไว้มานั่งนี่เลย ลุกขึ้นเลยมานั่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไว้ดึงหัวไว้
เดี๋ยวแป๊บนึง ให้ผ่านเดินขึ้นไปเอาครับ
ทานจะกี่รอบแม่งเลย
<laughs> ว่าจะยังไม่โดน นะ คอยได้ระวังลื่น ดึงลูกชนูมายัง
ยัง
เหยียบไปนะ แป๊บหนึ่งครับ ไปกับปานเหินลงเรือครับเดี๋ยวไปต่อไปครับไปหมายข้างหน้าครับ ดูแล้วครับตัวที่สี่ครับ ไปมันแล้วครับวันนี้ ไปยังไม่ถึงไหนเลยครับ ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่มากครับเครื่องครับ
ขาดได้เพียง
ไอ้ปักคนน่ะเนี่ย เห็น ใช่ปักกิ่งไม้นี่ รากไม้นี่ ฮะ ติดเลยนะ นี่ตัว สวยๆครับ ไปครับเดี๋ยวไปต่อครับ โดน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 ครับ มันจะไม่โดนครับ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้
นี่จะรุดโอ้รุด
ฮะ
ว่าแต่รุด
ไม่รุดแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเรียบร้อย
มาแล้ว ตัวไหนเดียว
เนี่ย โอ้รุดเลยครับตัวใหญ่เลยครับ
หาตัวไม่ทันเลย
เสียดาย ครับมาแล้วครับ ตัวที่4ครับตัวที่5หรือเปล่า เห็น ครับ ผมก็จำไม่ได้แต่ผมยิงผิดหลายตัวเลยครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานข้างบนให้พี่น้องได้ดูกันครับ ใส่เยอะกันเนาะแต่กบตัวน้อยหลายครับเนี่ย น้ำพันเหินเนาะ กบตัวน้อยมันหลายครับตัวใหญ่ไม่ค่อยมี ผมก็เลยพายต่อไม่ได้มันติด นี่ครับกิ่งไอ้ต้นไผ่กอไผ่มันล่มขวางทางเดี๋ยวไปเอาตัวนู้นอีกตัวหนึ่งข้างหน้านู่นครับ อยู่ตรงหน้าไฟผม ครับ
นี่กระโดดไปไหน
ตัวใหญ่กระโดดอีกตัวหนึ่งครับคู่กันอ้อมต้นไม้เลยเหิน
โอ้ยอย่างชอบออกตรงไหนที่
มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับน่าจะประมาณแต้มที่6แล้วครับ เอายากอยู่ครับ
เอาดึงนี่ไป ดึงเชือกไปอันนี้ไม่ได้ไหม แล้วกระโดดไป
โอเคมาแล้ว กระโดดอ้อมอีกอ่ะกระโดดอ้อมอีกอ่ะ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ ได้ไหม
ได้อ้อมหมดเลย นี่หลอกไหนหนูกู
คนเลยจะตื่น ได้ไหม
พันนี่ก่อน
อีกคู่กันตัวเท่ากันไหม
อืม โอ้โหนี่
ตัวดูครับ ครับพี่น้อง ใส่ใหญ่เลยตัวนี้
สองดังจริงเลยมึง เหี้ยใส่แล้ววะนี่
ตัวใหญ่ขั้นนึง เนาะ ครับ ไปครับเดี๋ยวไปข้างหน้าต่อครับ
ไม่ดูใส่แล้ว ไม่ดู ตัวขาตัวหน่อย ตัวใหญ่
ใหญ่เนี่ย
อู้โดนขานิดเดียวรุด
อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดหลุดโอ้โห
ใหญ่ด้วย
ผ่าอีกแล้วครับ ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ใหญ่ โดนขาอยู่
หลุดอีกแล้วครับเสียดายครับ2 ตัวแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวจะลอง ไปยิงบนโคกดูครับบนบกดู
มีอย่างนี้มันเต็มตัวมันจริง
มันบังกระสอบเลยเนาะ ไปครับเดี๋ยวผมเอาเรือ เข้าท่าก่อน อยู่เนาะ โอ้อยู่เหินอยู่ครับ คิดว่าเดินมาอยู่ครับ หาปืนก่อน เพราะว่ายิงในน้ำยิงไม่ได้ครับพายเรือผมเอาเรือเข้าฝั่งครับ คือมายิงบนโคก ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ
ลงไปนู่นเหี้ย
ฮะ
ยิงกระเด็นลงไปนู่น
ตัวใหญ่เลยครับ ดูตัวครับ เอฟเลยครับ
เดี๋ยวได้มือเดียว ตายนี่เป็นหาย ตายนี่
ตายดิ นี่ครับวันนี้ผลงานครับ นับประมาณจักตัวนี่ผ่านเทิน
7 ตัว
7 ตัวครับ พอได้อยู่ได้กินเนาะวันนี้เนาะ แต่ตัวใหญ่มีอยู่ 2-3 ตัวครับ ไปเดี๋ยววันนี้ พอแค่นี้ก่อนเนาะผ่านเถอะเนาะ เดี๋ยวไปดู หมายข้างหน้าใหม่ครับวันต่อไปครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องครับช่วยกดไลค์ครับกดแชร์ครับ ครับกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ ผมกับทีมงานวิถีคนมอญครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพันเถอะเนาะ ครับไปครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ